อร่อยสุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่ไหน
เชียงใหม่ เชียงใหม่เนอร์วันนี้มาเที่ยวเชียงใหม่เนอร์
ใช่
ครับผม
แล้วเราก็จะมี one day trip ด้วยกัน
ใช่
สั้นๆเราจะไปไหน
ถูกต้อง ยังไม่รู้เลยครับแต่ตอนนี้ต้องไปล้างรถก่อนแล้วเพราะว่ารถฝุ่นจับหนาเหลือเกิน
วันนี้เราจะนั่งรถเต่าไป ไม่รู้ว่าจะดับหรือเปล่านะคะ
ไปลุ้นกันครับตอนนี้ชุดผมพร้อมมากเลยพร้อมล้างรถแล้วเนี่ย นี่ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่
นี่เราดีไม่ปิดประตูไม่แน่น
อ้าวถือก่อน
นี่เราจะ ไปที่ไหนกันครับ
เราจะไปเนินแจ่มใสอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวนิดนึงแล้ว
โอเคเราจะพาไปชมเนินแจ่มใส
เบียร์ดีๆมีรถให้เลือกอยู่นะ สองคัน
เราต้องลุยดิเราสายคลาสสิกแล้วโอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เขินใหญ่เลยอ่ะ
เขินเขินนักศึกษาไปทัศนศึกษาครับ วิถีเชียงใหม่ นั่งรถเหลืองฮะไม่ใช่รถแดง
น้องอืดมาก
เราค่อยๆไป เนินแจ่มใส ไปจ้ะ
ใส่ไหม ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ ว ร้านน่ารักมาก
ร้านเราเปิดเลยยังไม่มีคนเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะ
ไม่มีคนเลยเปิดหรือเปล่าเนี่ย เปิดหรือเปล่าต้องลงไปถามก่อน
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปทำร้านเปิดนะคะทุกคน
นะจ๊ะ เปิดครับผม
โอ้ยดูสิเขามีแบบที่นั่งอย่างหรือเราควรนั่งอย่างนี้ไหม บีเราควรนั่งอย่างนี้นะนี่เลือกได้เลยเอาไหมเนี่ย
จริงปะ
โอ้น่ารัก
นี่เหมือนโต๊ะนักเรียนสมัยก่อนเลยอะ เจ้าของร้านครับ
<laughs> พูดด้วยค่ะค่ะ
อ่า
อาหารทั้งหมดนะคะ ผักที่ใช้ในร้านเป็นผักออร์แกนิกที่เราปลูกเองนะคะ ขึ้นตามธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ว้าว
โอ้โหอาหารเต็มเลยอ่ะ
โอเค
อาหารเยอะเลย
สั่งก่อนไหม
ท้องร้องแล้วเนี่ยสั่งก่อนสั่งก่อน
สั่งก่อนสั่งก่อน
ใช่ผักดอง ไม่กล้ากินเลยอ่ะดูสิ
มันสวยมากเลยเนาะ
เออมันสวยอ่ะ ลุย ลุย
อือหือ เหงื่อออกขนาดนี้เหรอว่า
แซ่บมากเลยอ่ะ แต่หยุดไม่ได้นะอร่อย หยุดไม่ได้ ไปละ โอ้โหโอ้โห รอดูนะครับ เป็นยังไงนะครับ
พี่จอมถ่ายนะ
อะไรอ่ะ
หวีอ่ะ
มันมี
อ่ะ
สวนกุหลาบของบีอยู่ตรงนู้นนะเราไปดูสวนกุหลาบต่อไหม
โอเคลืมถ่ายวิดีโอด้วย
ไป โอ้
โอเคตอนนี้กินอิ่มกันแล้วนะคะ
อิ่มมาก
แล้วก็ได้เดินชมดอกไม้นู่นนี่แล้ว
ๆใช่
เมื่อกี้ตอนขามาเขาเห็นว่ามันมีเป็นแบบ ที่
ปางช้าง
เออใช่
อ่ะ
อืม แล้วเขาบอกว่าสามารถเข้าไปชมได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราผ่านแล้วเราเห็นแล้วถ้าเราไม่เลยใช่ไหม
ใช่
เราก็จะแวะนะจ๊ะ ไปกันต่อ ไม่อ้อยพี่เขาใจดีให้อ้อยมาครับ
อุ้ยนางได้กิน
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
นางได้กินน่ะ
เมื่อกี้ทำไมเขายืนโยกอะครับ
อ่ามันเป็น อ่าพฤติกรรม
ปกติ อ๋อ
พฤติกรรมของเขา
เอาไหม เอาไป
เป็นน้อย
ไปเดียว
อ่ะบนสูงสูงเร็ว
ไหนไหนไหน
สูงสูงได้ไหมฮะได้ไหมสูง สูงอ่ะบนอีกสูงอีกอ่ะได้อีกอ่ะอ่ะ อ่ะสูงสูงก่อนบนสูงก่อนสูงก่อนสูงบนสูง
ไหน
คนนี้มาขอบ้างอ่ะ เมื่อกี้เกือบอีกแล้วนะ เกือบสตาร์ทรถไม่ติดอีกแล้ว
เสียวมาก ตอนนี้เขาว่านะ ก่อนที่จะคิดว่าจะไปไหนต่อเนี่ยเข้าบ้านไปเปลี่ยนรถก่อนดีกว่า เหงื่อแตกหมดแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วกลัว ไป
เอา
อ่ะแต่ว่าในที่สุดนะครับเรา
ก็เจอน้องช้าง
เมื่อกี้ ได้เจอช้างแล้วแล้วก็ได้ทำบุญนิดหน่อยไปแล้วสบายใจแล้วล่ะ
เออใช
โอ่เค เป็นยังไงครับจบแล้วครับหนึ่งวันของเราวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ เราเดินทางไปไหนมาไหนเยอะมากเลยนะ
จริง
ตั้งแต่กรุงเทพมาเชียงใหม่และเชียงใหม่ไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วขึ้นดอยไปดูช้างอีกนะฮะก็จะบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ร้อนมากๆนะฮะ
ใช่ ร้อนมาก
ใช่ครับ
ใช่
เหงื่อแตก
เสื้อเบียเปียกมากเลยรู้ป่ะ
เออใช่
เออในเขาดมไหน อุ้ยไม่ใช่ นมเสื้อสีเสื้อ
อ๋ออ่ะ
นี่ขนาดแบบว่าเหงื่อแตกขนาดเนี้ย เอาอยู่จริง ๆ เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Real time ฮะ
นี่จะโฆษณาเหรอ
จะเข้าตอนนี้แหละ
เข้าเลยอ่ะเข้าเลยใช้
ใช้ Attack ทรี
Attack ทรี
ดี Anti-Bac พลังซักสูตรเข้มข้น
ดี Anti-Bac
ช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนผ้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
มีเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ระหว่างวัน ช่วยยับยั้งแบคทีเรียและกลิ่นบนผ้าขณะใส่
แต่ว่า Real Time Anti-Bac เนี่ยเอาอยู่จริงๆ
เหรอ
ใช่ ช่วยยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็กลิ่นบนผ้าขณะซัก
โอเค ครับผมก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับ เผื่อว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อนะครับผมฝากด้วยนะครับ อย่าลืมนะ Attack ทรี ดี นะครับผม จ้ะ บ๊ายบาย
ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันนี้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ แค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดี นั่งหน้าเวทีมาดีและหุ่นแม่
ชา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 ฮู้ฮู้ชาชาฮู้ฮู้ชับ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 ชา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 ไปดิชาไปดิชาไปดิฮู้ฮู้ชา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 
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จับปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ จับปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
หัวใจยังแปลไม่ออก แค่รู้เพียงว่าใจฉันอ่อนแทบไม่ไหว เมื่อเป็นเรื่องเธอ มันหมายความว่าอย่างไร
เอาเป็นว่าไม่ถึงปางช้างนะคะ เพราะว่า อีกแค่สามกิโลจะถึงแล้ว แต่ว่าคุณลุงไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว
กลัว
มันต้องขึ้นเขา
กลัวบีลำบากอะ
เพราะเขาลำบาก ก็ต้องเลือกรถอีกแบบหนึ่งมาแล้วแหละตั้งแต่แรก
ก็ได้ผจญภัยหน่อย ได้มีอะไรลุ้นหน่อย ให้เหงื่อมันตกให้เหงื่อมันตก
สนุกมากเลยอ่ะ
เนี่ยเหงื่อตกแล้วเนี่ยเยอะโห
เอาเป็นว่าไม่ถึงปางช้างนะคะ เพราะว่า อีกแค่สามกิโลจะถึงแล้ว แต่ว่าคุณลุงไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว
กลัว
มันต้องขึ้นเขา
กลัวบีลำบากอะ
เพราะเขาลำบาก ก็ต้องเลือกรถอีกแบบหนึ่งมาแล้วแหละตั้งแต่แรก
ก็ได้ผจญภัยหน่อย ได้มีอะไรลุ้นหน่อย ให้เหงื่อมันตกให้เหงื่อมันตก
สนุกมากเลยอ่ะ
เนี่ยเหงื่อตกแล้วเนี่ยเยอะโห
เกาหลีเกาหลี
ไม่รู้ตัวว่ามีคนถ่าย โรแมนติกมากๆโรแมนติกมาก
จริต เออแต่จริต
โอ้ยเปียก
ตีกัน ซื้อหวยป่ะงวดนี้
ไม่ได้ซื้อสิ
ออกวันเกิดตัวเองแล้วรู้ป่ะ
ไม่มีใครบอก ก็หนึ่งเก้าแล้วก็สองสองนะบีด้วย
เลขท้ายสองสอง มุดอะไร มุดอะไร ฮะ
อืม ดูวุ่นวายนะ
เหม็นตด
อืม
เออช่วงที่ไปกระบี่มาก็หน้าเปลี่ยนไปนิดหน่อย
โดนตัวอะไรกัดมาเนี่ย
Tell Laura I love her. Tell Laura I need her.
ก็เจ๋งนะ
Tell Laura I may.
มื้อมื้อที่สองถูกไหมวันนี้หรือมื้อที่สามมื้อที่สามนี่
ที่สอง
สามดิ เมื่อเช้ากินเราสั่ง breakfast
ไม่ อันนั้นมันถือว่าเป็นบรันช์
เอาชิม
โอเค พรุ่งนี้งดแป้งทั้งหมดเลยทั้งท ริป
gluten free ได้ไหม
ฮะ
ขนมปัง gluten free ได้ไหม
มันแป้ง
แป้งไม่ได้ อย่าอย่าต่อรอง
ตอนเช้าก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ทั้งวันพรุ่งนี้
เลือกต้องเลือก
ก็ได้
โอเคดีล